สวัสดีครับพวกเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผมวันนี้ก็มีพัสดุเนาะ กล่องปันสุขของคุณแม่
พันนีหรือพันนู
พันนือหรือเปล่าพันนีหรือพันนือพันนีนะครับผมแซ่ตื้อนะครับผม
พันนี
ให้น้องช้างให้เด็กๆนะครับผมวันนี้ก็มาแกะดูเลยนะครับผมว่ามีอะไรดูน้องลิสาดีใจเลยแกะน้องโลละแกะเลย โอ้ยเห็ดคือเนาะเบิ่งคือกาบจมบัว แกะแล้วเปิดเลยมีอะไรบ้างอู้
เอ้ยขนม
เป็นขนมนะคะ
ขนมของน้องลิสา
ขนม
คิวเบอรี่คิวเบอรี่เออ
เอาออกมา
ก็ลูกอมเป็นกาแฟ
อมกาแฟนะคะ
โอวัลตินและ
โอ
โอ้มีโอวัลตินอีกด้วยของโปรโดนัทเออของคุณยาย
้สงสัยเห็นคุณยายไลฟ์ดึกก็ให้กินกาแฟก่อน
มาม่า
<laughs> มาม่าของเด็กๆ
มาม่าเด็กๆอะไรเนี่ย
ขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังหุยทุเรียน
กล้วยทอดค่ะ
อะไรนะอะไรอะ อะไร
หมู หมูทอด
โอ้
กราบขอบคุณเลยนะสวัสดี
ดีใจไหมกอบขอบคุณคุณแม่พันหนึ่งก่อนเร็ว
เอา กราบขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่มีของขวัญขนมของกินมาให้เด็กๆนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะน้องโดนัทกับน้องน้ำเพชรดีใจมากนะคะ ที่จะกิน <coughs> ขนมกินมาม่ากินของฝากจากคุณแม่นะคะ ไม่เคยได้กิน
นัด
กับเขาสักครั้งเลยวันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนาะสาธุสาธุกับแม่พันนีจ้า
เย
เย
่อีหล่าเย่ทุจ้ากันอีหล่าทุจ้ากันเลย
้ จ้ากันไอ้นาย
ทุจ้ากันเร็ว
หลักจ้ากันจ้ากันลิสาจ้ากันนะจ้าเย้น้องลิสาได้ขนม
เอ อนี่นะ <laughs> ได้ขนมเยอะแยะเลยนะครับผม
เยอะแยะเล ยดีใจนะคะ
นี่น้องช้างของเราก็ดีใจโยกใหญ่เลยนะครับผมพ่อควานก็ กำลังจะทำความสะอาด
เอาไปจ้า ยี่เรื่องลิสาจ้าก็เป็นจ้าพ่อควานดูดิจ้า
จ้า
อาจารย์ จ้า
นี่นะครับผม
ยุงกัดน้องยังไงครับ
อู้น้องช้างของเราโยกรอเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วก็
ใส่กองไป ใส่กองไปจ้าน้องลิสาจ้าเลย
จะทำความสะอาดแล้วก็จะพาไปอาบน้ำนะครับผม นี่นะครับผมยืนโยกอารมณ์ดีเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่พันเนือแซ่ตื้อนะครับผมที่ส่งขนมมาให้เด็กๆและคุณยายนะครับผมก็
เดี๋ยวน้ำเพชรถือไปนะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับสวัสดีครับ